สวัสดีค่ะ พี่ต้อยลั้ลลา Thailand ตอนนี้พี่ต้อยพามา ดูข้าวโพดนะคะในข้าวโพดเริ่มออกฝักแล้วค่ะ ปลูกข้าวโพดร้อย ร้อยวันก็คือประมาณร้อยห้าวันสิบวันนะคะ ตอนนี้ออกดอกออกฝักเต็มเลยนะคะนี่ค่ะ ปลูกข้าวโพด อ่าเขาก็จะ ไปทำอาหารสัตว์นะคะนี่ค่ะ ออกดอกออกฝักละต้นหนึ่งก็จะมีสักประมาณสองฝักอะค่ะ ฝักเขาก็ใหญ่นะนี่ค่ะ ปลูกข้าวโพดพันธุ์ อ่า S เจ็ด NK นะคะนี่ค่ะ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ ก็ใช้ระบบน้ำหยดนะคะแต่ตอนนี้เราข้าวโพดโตแล้วน้ำหยดไม่ไม่ไม่ต้องแล้วค่ะนี่ค่ะใช้ระบบน้ำหยด น้ำเราก็สูบจากน้ำบาดาลนะคะใช้พลังงานโซลาร์เซลล์สูบน้ำบาดาลขึ้นมา รดข้าวโพดนะคะ ถามว่าข้าวโพดทำไมถึง ข้าวโพดรุ่นนี้เขาว่าร้อย ร้อยวันร้อยสิบวันนะคะก็คือหักได้เราก็จะดูนี่แต่เวลาหักข้าวโพดนี่ก็เราก็ จริงๆก็มี รถหักนะคะแต่ว่างานมันก็จะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่แต่ถ้าเรามีคนงานเราก็ใช้คนงานหักก็จะเก็บหมดนะคะ เก็บหมดทุกขั้นตอน ไม่ต้องกลัวหลงฝักโน้นฝักนี้หลงนะคะนี่ค่ะ การดูแลก็มันก็จะมีหนอนนะข้าวโพดอะเวลาเวลาเขาโตยังไม่ออกฝักอะค่ะเราก็ต้องคอยดูมันจะมีหนอนมากินยอดถ้ากินยอดแล้วมันก็จะทำให้ข้าวโพดอะไม่เกิดฝัก นะคะตายเราก็ต้องดูแล ต้องฉีดยาหนอนนะคะนะคะส่วนส่วนเริ่มโตนี่ก็ระบบน้ำหยด ถ้าฝนตกก็ไม่ต้องเปิดถ้าฝนไม่ตกก็เปิดน้ำหยดรดนะคะดูแล นี่ค่ะ ตอนนี้ออกฝัก แล้วค่ะเริ่มออกฝักแล้วนะคะ ต้นหนึ่งก็สองฝักอะพี่ต้อยสังเกตเห็นนะคะนี่ค่ะ สองฝักนี้ อันนี้เขาเรียกขนข้าวโพดนะคะ แต่ข้าวโพดนี่ออกช่อออกดอกนะคะข้างบนแต่ทำไมลูกไม่ออกที่ดอกนะคะมาออกกลางต้นนะคะ นี่ค่ะ ถ้ามะม่วงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะออกดอกช่อเขาลูกเขาก็จะติดจากช่อนะคะ แต่ข้าวโพดนี่เขาจะออกกลางต้นนะคะเกสรเขาจะผสมอะค่ะ ผสมแล้วก็มาออกกลางต้น ค่ะข้าวโพดร้อยสิบวันร้อยห้าวันนะคะหรือร้อยวันนั่นแหละค่ะข้าวโพด S เจ็ด NK นะคะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ ค่ะวันนี้พี่ต้อยก็พามาอัปเดต ข้าวโพดนะคะไร่ข้าวโพดการดูแลก็ต้องดูแลเรื่องหนอนนะคะหนอนมันก็จะกินยอดนะคะนี่ค่ะตอนนี้เริ่มออกฝักใกล้ ใกล้ได้เก็บผลผลิตละ ค่ะ โอเคนะคะ พี่ต้อยก็พามาดูข้าวโพด พันธุ์ S เจ็ด NK นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันไม่ประมาทกาดจะตกนะคะ เราจะต้องระวังป้องกัน ไปไหนก็ใส่หน้ากากล้างมือนะคะบ่อยๆนะคะ อย่าไปที่คนแออัด ถ้าเราไปเราก็ต้องป้องกัน safety ตัวเอง นี่ อันนี้ก็จะมีหนอนกิน นี่ค่ะพี่ต้อยพาดูหนอนต้นนี้ เนี่ย หนอนก็จะกินนี่ค่ะ ถ้าหนอนกินยอดปั๊บมันก็จะทำให้ เนี่ยค่ะ ไม่ออกฝักนะคะ ต้นนี้ยังไม่ออกฝักเลยเนี่ย ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บพามาอัปเดตข้าวโพดร้อยวันนะคะ ค่ะ บายค่ะ จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ บาย